หนูโตเป็นสาวแล้วพ่อก็ต้องอุ้มเหรอลูกมาเร็วมาพ่ออุ้มมาพ่ออุ้มมาอุ๊บโอ้ย อุ๊บโอ้ยโดดข้ามกูอีก น่ารักจังเลยดูพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เฮ้ยมันทำออก
เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ โอ้ โอ้ทุกคนทุกคนไอ้กูมันหักกูหลายเอากูถือกล้องนี่หักกูหลายแต่แม่ต้นหากล้องนี่เป็นเป็นงานมึงนี่เป็นงานอืมเบิดมือเบิดเว้นนี่ก็ไม่เคยสนใจพอจะมาเปิดกล้องปุ๊บนี่หักกูหลายหักกูแห้งหักกูสุดโต จะพาไอ้เต้าวัวไปหาหมอทุกคนคือน้องวัวไม่ใช่วัวสิลืมไปชื่อข้าวเหนียวข้าวสวย เบิ่งเบิ่งพี่น้องพี่น้องโอ้ย ทุกคน ทุกคนหลายรอบแล้ว คือหลังจากที่ไอ้เต้าวัวน้อยไม่ใช่เจ้าวัวสิหลังจากที่ข้าวเหนียวนะครับทุกคนหายป่วยได้ครบสองอาทิตย์พอดีกินยาหมดแล้ววันนี้ก็จะต้องพาไปหาพี่หมออังเพื่ออัปเดตอาการ แล้วก็ฉีดวัคซีนแล้วก็ฉีดวัคซีนใหม่นะครับทุกคนไม่ใช่ฉีดวัคซีนใหม่สิเอาไปอัปเดตอาการแล้วก็ฉีดวัคซีนต่ออีกนะครับทุกคนแต่ว่า ใช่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 น้องก็ต้องไปฉีดวัคซีนนะครับทุกคนตอนนี้หนักมากเลยพี่หมออังจะต้องตื่นเต้นและตกใจเพราะผ่านไปสองอาทิตย์อ่ะไอ้เจ้าวัวน้อยของเราอ่ะทุกคนมันมีน้ำหนักเยอะขึ้นเยอะมากเลยแล้วก็สั่งไปด้วยไหมก็สั่งไปด้วยไหมลูกอ่ะไปด้วยขอมืออ่ะไปด้วยขอมือมาไปด้วยขอมือก่อนขอมือเออ <laughs> ไปด้วยขอมือไปไปหาพี่หมออังกันเออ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 ตีนเจ็บมากเลยอ่ะ
A few moments later.
พี่ๆแฟนคลับข้าวเจ้าหมากวนตีนแล้วก็วุ่นวายสตอรี่ครับวันนี้ นะครับทุกคน <laughs> ดาราหน่อยพรีเซนเตอร์หน่อยในยุคนี้ตอนนี้ใช่ไหมครับโควิดกำลังระบาดหนักทุกคนก็ต้องพยายามหาสมุนไพรเพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อบำรุงร่างกายใช่ไหมครับวันนี้เก่งมีไอเนี่ยมานำเสนอทุกคนเป็นกระชายขาวนะครับสกัดคัดพิเศษนะครับทุกคนตัวนี้เขาจะช่วยยับยั้งนะครับทุกคนแล้วก็ต้านไวรัสนะครับเขาจะบำรุงปอดทำให้ปอดแข็งแรงนะครับเสริมภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายแข็งแรงใครที่ยังไม่ทันได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดแล้วนะครับผมแต่ว่าภูมิไม่ค่อยขึ้นตัวนี้จะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราร่างกายร่างกายเราโดนสูงขึ้นนะครับทุกคนสูงขึ้นด้วยวัวเชื่อวัวนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ดื่มง่ายทานง่ายนะครับหนึ่งถุงตัวนี้มันจะมีสามสิบซองนะครับพี่ๆคือมันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้จะมีสามสิบซองหนึ่งซองอ่ะชงได้ สองถึงสาม ครั้งนะครับซื้อหนึ่งซองเราจะแถมแก้วหนึ่งใบนะครับทุกคนอันนี้เป็นแก้วแบบใหม่แล้วนะแก้วเนี้ยมันจะเป็นแก้วแบบนี้ เป็นแก้วที่มันจะซับความร้อนไว้ข้างในมันจะเป็นแก้วอะคริลิกแบบนี้แล้วก็เป็นพลาสติกตัวนี้พลาสติกตัวนี้เขาจะซับความร้อนเวลาจับอ่ะมันจะไม่ร้อนมือมากนะครับทุกคนเป็นแก้วแบบว่ามินิมอลมากน่ารักมากอ่ะสีแบบ สีน่ารักมากอะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ แถมหนึ่งใบนะครับ ไม่ได้แถมหมดนะพรีเซนเตอร์กู เดี๋ยวขยับไปพรีเซนเตอร์หน่อยพรีเซนเตอร์รายได้จากทุกซองนะครับที่พี่ๆช่วยซื้อนะครับ ทุกคนเราจะนำไปช่วยโรงพยาบาลสนามต่อนะครับ ทุกคนผลิตภัณฑ์นี้เป็นของแม่น้องข้าวผัดนะครับ เราทำมาแค่หนึ่งล็อต หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็หมดตรงนี้ก็คือหมดเลย ไม่มีอีกแล้วนะครับ ทุกคนเป็นกระชายขาวคัดพิเศษ หมดแล้วหมดเลยนะครับ อันนี้แม่น้องข้าวผัดบอกมานะครับ ว่าหลังจากนี้หลังจากที่ขายหมดแล้วแม่น้องก็จะไปบวชแล้วนะทุกคนบวชให้น้องข้าวผัดหนึ่งเดือนนะครับ บวชแบบเป็นแม่ชีโกนหัวเลยอะรายได้จากทุกซองนะครับ ทุกคนเราจะนำไปช่วยโรงพยาบาลสนามนะครับหนึ่งถุงหนึ่งเซตแบบนี้หนึ่งเซตแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ สองร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดคำจันนะครับ เค เอช เอ เอ็ม ซี เอช เอ เอ็น ครับทุกคนรายได้จากทุกซองย้ำอีกทีนะครับว่าเราจะนำไปช่วยโรงพยาบาลสนามแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ห่อเท่านั้นนะครับ ทุกคนหมดแล้วคือหมดเลย ไม่มีล็อตต่อไปก็ใครที่ช่วยซื้อแล้วก็อนุโมทนาทาทาทาสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ อนุโมทนาสาธุโอ้กระเพราพิษเบาถึงเนาะทุกคนก็ครับผมฝากหน่อยนะครับ กระชายขาวคำจันนะภูมิคุ้มกันร่างกายนะครับ สูงขึ้นต้านและยับยั้งเชื้อไวรัสทำให้ปอดแข็งแรงด้วยนะครับ ทุกคน สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคนแถมตัวไหนก็ได้ตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็ได้มินิมอลมากน่ารักถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันต่อได้เลยไปไปไป
A few moments later.
โอ้ เซ่ สวัสดีครับ ผมคือ video creator พ่อลูกอ่อนครับ
อุ้ยเขาจะเขาจะทำไม
อุ้ย ดูหน้ามัน
ตัวดำนี่ของใครคะ
อ๋อตัวดำไม่ใช่ครับตัวดำไม่ใช่ ตัวดำไม่ได้มาตัวดำไม่ได้มาด้วยกันครับ เจอกันเมื่อกี้ข้างหน้าหน้าหน้าคลินิกครับ หนูตัวดำมาด้วยกัน เขาหนักขึ้นเยอะมากเลยนะพี่อังตั้งแต่แบบวันที่เอาไปตั้งแต่วันที่แบบเอาออกไปจากพี่อังอะแต่เขา
เขากินเยอะ
เขามีความรู้สึกเขาขี้อ้อนขึ้นหลังจากที่เขารอดตาย
รอดแล้วลูกเอ้ย
คือตอนที่เอาไปอะพี่ช่วงช่วงช่วงท้ายตรงเนี้ย แบบไม่มีเลยอะไม่มีเลยอะหนูจำพี่อังได้ไหมลูกหนูจำพี่หมออังได้ไหมลูก
ฮัลโหล
ไม่ครับเขาจะหลับตั้งแต่อยู่บนรถแล้ว
ง่วง
ห้ามถ่ายตอนฉีด ร้องแคบ ร้องแคบ
ไม่เป็นไรเลย อันนี้แบบเหลือเพียงแล้วแบบ โอเคหมอฉีดเป็นแบบโล่งๆจะได้ไม่ต้องขึ้น
อันนี้เสร็จแล้วเหรอครับ เอ้าเขากัดเขากัดทุกอย่างเลยพี่อังแบบที่นอนใหม่ที่ซื้อมาให้เขาก็ เขาก็กัด แล้วเขาก็อ้อนตอนเนี้ยเนี่ยเขาเวลาอุ้มปุ๊บเขาเป็นของเหลว ดูพี่หมอพี่หมอผู้ช่วยชีวิตหนู
หายแล้วหายแล้ว
พี่หมออ่าง ผู้ช่วยชีวิต
บ๊ายบายค่ะ โอ้ดูเขาอ้อน
ผู้ช่วยชีวิต
ทำเป็นแมวเลยทำเป็นแมว
<laughs> ขอบคุณครับ
ร้อย
ครับผม ดูมันอ้อนทุกคนดูมันอ้อน
นี่มาเลย
ดูมันอ้อน เป็นของเหลว ฮัลโหล เป็นของเหลวฉีดวัคซีน
แก่แล้ว
อยากรู้ว่าเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้นสี่
ตอนนั้นสี่ ตอนนี้ นี่อยู่นี่อยู่นี่ไอ้บาสไอ้บาสอยู่นี่
อ่า หก
จากสี่อ๋อหกจุดสี่
อาทิตย์เดียว คุณยายไม่มาเหรอคะคุณยายไปไหน
คุณยายดูตัวใหญ่ครับกำลังโวยวายช่วงนี้ ข้าวเหนียว เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ
ข้าวเหนียว
เปลี่ยนเป็นข้าวเหนียว โอ้โห น่ารัก ครับผม น่ารัก ฮัลโหลทุกคนเมื่อกี้อาจจะไม่ได้เสียงดังโวยวายนะเพราะว่าอยู่ในคลินิกพี่หมอเสียงดังไม่ได้ดูสิน่ารักไหม น่ารักไหมแต่ว่าเขามีไม้เขาสากด้วยแหละบัส เดี๋ยวไปใส่ให้เขาสากเดี๋ยวเดี๋ยว ความตื่นเต้นอ่ะเนาะ เดี๋ยวจะใส่ให้น้องเดี๋ยวจะใส่ให้สากก่อนมาใส่มาใส่แล้วมาใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ อุ้ย ไอ้นั่งข้างกันชี้นั่งข้างกันชี้นั่งข้างกันหน่อยลูกนั่งข้างกันหน่อยนั่งข้างกันหน่อยอุ้ยน่ารัก น่ารัก น่ารักมากเลยน่ารักมากเลยน่ารักมากเลย
มันจะบ่ได้เลียแผลมัน
เออมันจังบไดเรียแผลมันน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน่ารักไหมครับทุกคนน่ารักจังเลยดูพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เอ้ยมันหำออก
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมหำออกอ่ะอยู่ไก่สากเราฮืนตี ทำไมหำออกอ่ะเอียเอียอย่าซูมอย่าซูมน่ารักจังเลยลูกสาวพ่อ
เฮ้ยหำมันออกบ่พักเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมหำออกอ่ะลูก
<laughs> มันปิดเหรอ
หรือ หรือว่ามันมีความรู้สึกแบบอยากจิ้มอีสากว่าแบบว่าเห็นสากถึงง่ายสิบอก เฮ้ยน่ารักจังเลยลูกสาวพ่อ เจ้าของครับได้เดี๋ยวเขานั่งเล่นกับลูกสาวเขาทุกคนนี่ได้แบบนี้ให้เขาเจ้ากับเขาสวยเป็นเชอรี่ <laughs> แล้วก็เป็นต้นสนสีชมพูโคตรหวานแหววเลยอ่ะไปฝากเจ้าสวยฝากบ้าน บ้าน เอาไปฝากเขาเจ้ากับเขาสวย อันละสามร้อยอ่ะไหมมันกัดขาดเด้อไปปิด ปิดกล้องปิดกล้องว่าไปเฮียนว่าไปเฮียน ว่าไปเฮียน
A few moments later.
ท่านคุณผู้หญิงเขาสาดท่านเดินเชิญเดินเดินลงจากรถครับ เชิญครับท่าน ท่านครับมาเร็วเข้าบ้าน เข้าบ้าน
เข้าบ้าน
เข้าบ้าน ไปสั่งมาเร็ว ลงมาเร็ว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  ลูกสาวโอ้ต้องอุ้มบ่ะ โตเป็นสาวแล้วพ่อก็ต้องอุ้มเหรอลูกหนูโตเป็นสาวแล้วพ่อก็ต้องอุ้มเหรอลูกมาเร็วมาพ่ออุ้มมาพ่ออุ้มมาอุ๊บโอ้ย อุ๊บโอ้ยโดดคาบกูอีก บาส บาสหยิบอะไรเขาแน่ น่ารักไหม
อันละสามร้อยแม่
มานี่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  ปิดพัดลมด้วย ปิดพัดลมเดี๋ยวเดี๋ยวมีอันนี้มาให้สองตัวเลยข้าวเจ้ากับสวยมีมาให้มีมาให้มีมาให้ลูกมีมาให้มีมาให้ข้าวสวยเอาไหน ข้าวสวยสีชมพู ข้าวสวยสีชมพูข้าวสวยสีชมพูดีกว่าสวยสวยสีชมพูสวยสีชมพูโอ้ยสวยอีสวยอย่ากัดอีสวยอย่ากัด
มันจะกัดมันจะกัด
สวยอย่ากัดสวยอย่ากัดข้าวสวยสีชมพู ข้าวสวยข้าวสวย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 เอามาอวดยายก่อนข้าวสวย เอ้าอันนี้คือส่งหลวมๆว่ะบาท บาทมันใหญ่ซ้ำกันป่ะนี่สวยว่าของสวยมันหลวมเด้ สวยว่าสวยมันหลวมนะลองลองสลับให้สวยใส่เสื้อหลีบังดูบาทบาทบาท บาทบาทบาทสวยอยากใส่เสื้อหลีบาทสวยอยากใส่เสื้อหลี บาทสวยอยากใส่เสื้อหลีนะบาทบาทบาทมาดีกระโหลกแล้วอีสวยสวยอยากเอาเสื้อหลีนะบาท บาทสวยอยากเอาเสื้อหลีมันไม่อย่างนี้มันข้าข้อดิอีสวยตลกอีหลีว่ะปล่อยปล่อยลูกปล่อยลูกเอานี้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 สวยอย่ากัดสวยเซอรี่ไปสวยเซอรี่ไปสวยมาเซอรี่มันตกพอดี นั่นหมุนได้ <laughs> อย่าแกล้งสวย ปักบาด เอาให้บักเขาเจ้าหนึ่งเอาพอดีมาคลิปนี้แล้วกันเลยก็แชร์ได้พี่น้องเด้อขอมือหน่อยขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อยขอมือหน่อยเออขอมือน่ารักสักขอมือใดนะสักขอมือใดเนาะเฮ้ยน่ารักจังเลย เฮ้ยเหนื่อย